สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PloyGG Channel นะคะ วันนี้พลอยจะมาแชร์ทริคดีๆนะคะ ก็คือวิธีใส่เพลงในรูปภาพนะคะ โดยเราจะใช้แอปพลิเคชัน InShot นะคะ เข้าไปที่แอปเลยค่ะ เข้ามาที่แอปนะคะ ก็จะมี 3 เมนูให้เลือกนะคะ เมนูแรกก็คือ VO เมนูที่ 2 ก็คือรูปภาพ แล้วก็ collage นะคะ collage ก็คือเหมือนรวมรูปอะค่ะ เป็นคอลเลกชัน เราก็เลือกไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็กดไปที่ใหม่นะคะ หรือว่าบวกอะค่ะ แล้วก็ไปที่รูปภาพนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปที่เรา จะ ใส่เพลงได้เลยค่ะ พลอยจะเลือกรูปพลอยกับเพื่อนนะคะ ต่อมาพลอยก็จะมาปรับขนาดนะคะ เป็น 16:9 ค่ะ เพื่อลง YouTube นะคะ ซูมแล้วก็จะซูมให้รูปเล็กลงหรือว่าให้รูปใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ ต่อมานะคะพลอยก็จะแต่งรูปนะคะสักหน่อยใส่ฟิลเตอร์สักหน่อยตอนนี้ original มากเลยค่ะ ก็มาปรับเปลี่ยนนะคะ ตามใจชอบเราเลยค่ะ เลือกฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็ พอได้ฟิลเตอร์แล้วก็เลือกปรับภาพอะค่ะ พลอยขอปรับภาพแป๊บนึงนะคะ ค่ะ พอเสร็จนะคะ ค่ะ ต่อมาพลอยก็จะ ขยายเวลานะคะ ให้เวลานานขึ้นนะคะ มันสิ้นสุดที่ 1 นาที แต่เราก็จะเพิ่มนะคะ เราก็เลือกไปที่ ทำซ้ำนะคะ กดทำซ้ำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นาทีก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะไปที่เพลง นะคะ กดเลือกอันแรกเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีเมนูแยกเสียงจาก VO แล้วก็นำเพลงเข้ามานะคะพลอยก็จะใช้เป็นแยกเสียงจาก VO นะคะ เพราะพลอย ได้เซฟ คลิป VO สั้นๆนะคะ จาก TikTok เข้ามาแล้วค่ะ ก็เข้ามาเลือก คลิปเสียงนี้เลยนะคะ
เธอจะนอนหลับไหม ถ้าไม่มีฉัน จะนอนได้หรอ ถ้าไม่มีคน คอยคุยด้วยทุกคืน ก็แค่อยากรู้
ตอนนี้เสียงมันจะเกินนะคะพลอยก็จะขยับเข้ามานะคะ ให้มันเข้ากับเสียงนะคะ
ก็แค่อยากรู้
จากนั้นก็กดตกลงนะคะ
เธอจะนอนหลับไหม ถ้าไม่มีฉัน จะนอนได้หรอ ถ้าไม่มีคนคอยคุยด้วยทุกคืน ก็แค่อยากรู้
ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาถ้าเกิดเราอยากได้เพลงอีกเพลงอะค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นการตกแต่งนะคะ ก็อาจจะมีเพิ่มสติกเกอร์น่ารักน่ารักลงไปก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลด้านในนะคะ สอบถามพลอยใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง PloyGG Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ